มีอะไรอยากถามคนข้างหลังคะ
หิวข้าวไหมครับ
หิวครับ กินข้าวยังครับ
เออ
อ่า
อ๋อ
กินแล้วครับ อ่า กินข้าวกับอะไรครับ
เออ
เอ่อ กินข้าวกับผัดกะเพราครับ เอ่อคิดว่าตัวเองเหมือนสัตว์อะไรครับ
เออ
อ่าเฮียครับเฮ้ยไม่ใช่ อ่ากบครับ
อ่า
ชอบกินอะไรครับ
กบไม่ใช่สิเฮ้ย
เฮ้ยถามไปแล้วป่ะ เอาไป ชอบกินสัตว์อะไรครับ
ชอบชอบกินอ่ะอันนั้นเนื้อหมายถึงเนื้อหมูไก่เข้าไปครับอ่า
อ่า
ทำไมป๊อถึงหิวข้าวครับ
อ่า
เอ่อ ต้องถามพี่ป๊อตครับ ทำไมทำไมพี่ป๊อตถึงหิวข้าวครับ
อ่าต้องไปถามไหมครับทำไมป๊อตถึงหิวข้าวครับ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย อย่างที่ทุกคนรู้กันครับเขาหิวจริงๆอ่าต่อไปครับอ่าอ่าอ่าถ้าปอนไม่หิวข้าวปอนจะหิวอะไรครับ
อ่า
ถ้าพี่ป๊อตไม่หิวข้าวก็กินแต่ของหวานครับ
อ่า
เอ่อ ของหวานที่กินบ่อยที่สุดครับ
อ่าขนมจีบ เอ้ยไม่ใช่
ของว่ะ
ทองหยอดครับ
อ่า
ของคาวที่กินบ่อยที่สุดครับ
อ่าแกงจืดเต้าหู้หมูสับครับไม่ใส่กระเทียมเจียวครับอุ้ยยาวมากอ่าทะเลหรือภูเขาครับ
เอ่อ ได้ทั้งสองเลยครับ เอ่อ ต้นหนหรือชลธีครับ
อืม
ชลธีครับภูเขาหรือทะเลครับ
ทะเลครับอ่าต้นหอมหรือผักชีครับ
ผักชีครับ เอ่อ ใครคือผักชีครับ
เออ
อ่า อะไรวะ
ใครคือผักชีไงต้นหอมผักชีไง
ไม่รู้ครับเอ่อชอบเราไหมครับ
อ้าว เฮ้ยไอ้บ้าเพื่อนก็ เอ้ยนายมีเขาแล้วนี่ไง ชอบสีอะไรครับ
เอ่อ ชอบสีม่วงครับ ใส่กางเกงในสีอะไรครับ
สีดำครับ
อ่า
ใส่กางเกงในไหมครับ
เออไม่ได้ใส่มาครับ ล้อเล่นเออถ้า ถ้าวันนี้เลือกกินอาหารได้หนึ่งอย่างจะกินกับใครครับ
เออ
เอ่อ กินกับ กินกับ
ตอบเป็นความไปเลย
กินกับ กินกับใครก็ได้ครับ <laughs> ชอบสีอะไรครับ
สีดำครับ เข้าเว็บอะไรบ่อยสุดครับ
ครับอุ้ยอ๋อsanook.com ครับ
อ่า
อ่า การ์ตูนที่ชอบคืออะไรครับ
นารูโตะครับ เอ่อ หนังที่ชอบครับ
อ่า ต้นหนชลธีครับ
เออ
ชอบคนแบบไหนครับ
อ่า
อืมชอบคนที่รอยยิ้มครับ ถ้าอะไรที่ทำแล้วคิดว่าน่ารักที่สุดครับ
สวัสดีครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กับซีรีส์เรื่องต้นหนชลธีนะครับ 13 พฤศจิกายนนี้ครับผมตอนแรก3ทุ่มครึ่งครับผม ช่อง GMM 25 ครับ
เจอกันครับ